พิ่ม bet รอเลยครับ ได้ซื้อแน่ free game อะ ขึ้นอย่างนี้คือจะเข้าโบนัสเหรอ โอ้โหแล้วเข้าสวยอีกแล้วครับช็อตนี้คุณผู้ชม600 เหมือนจะไม่ work นะ free game รอบเนี้ย โอ้แล้วมาแตกงี้สวยดีครับ คูณ5 250เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Graffiti Rush นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะของค่าย PG นะครับ เอาละฮะก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ ภาพสวยเหมือนเดิมคุณผู้ชม มาครับวันนี้ทุน100จะมา test ให้ดู ที่ bet 2 บาทแล้วกันนะ มาเดี๋ยวถ้าได้ทุนเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมว่าจะซื้อ free game ให้ดูด้วย ไปลุยเลย bet 2 บาท เขย่าสเปรย์คูณ8มาครับช็อตนี้ แล้วแตกอย่างนี้คืออะไร30คูณ8โอ้โหมาถึงก็แตกสวยเลยครับ ไม่ผิดหวังจริงครับเกม PG เนี่ย โอ้งี้ก็เพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet รอเลยครับ ได้ซื้อแน่ free game อะ ขึ้นอย่างนี้คือจะเข้าโบนัสเหรอ โอ้โหแล้วเข้าสวยอีกแล้วครับช็อตนี้คุณผู้ชม600นี่เพิ่งเริ่มมาเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงเนี่ย มาไหนๆก็ได้ทุนละ ซื้อ free game โชว์เลยทั้งนั้นอะ bet 10 บาท750ครับ บา scatter 3ตัว10 ครั้งลุยฮะ นี่คืออะไรเกือกม้า อุ้ยตัวคูณ25ครับรอบนี้โอ้แล้วมีวาย2ตัว โหว่าอะไรอะวาย2ตัวแต่ไม่แตกคืออะไรวะ ลายแตกมันต้องเป็นไงเนี่ยผมงงมาหมดแล้วเนี่ย เอ้า เออ เอาแล้วลายแตกมันเป็นไงอ่ะ โอ้แล้วมีวายเข้าครับช็อตนี้ บวก free game มาอีก3ครั้งครับ แล้วแตกแตงโมเอ้า สุ่มคูณเหรอ อุ้ย เหมือนจะไม่ work นะ free game รอบเนี้ย โอ้แล้วมาแตกงี้สวยดีครับคูณ5 250คูณ5อีกแล้ว โอ้มาอีกคูณ5ครับ250มา โอ้ถ้าแตกเป็นตัวแพงนี่สวยเลยนะ โอ้โห ช็อตนี้ไม่มีคูณอ่ะถ้ามีคูณจะสวยมากเลยช็อตเนี้ย ขาดทุนครับซื้อ free game ซื้อ free game แบบขาดทุน มาเล่น bet 5 บาทเลยแหละ เอาแล้วเข้า free game เฉยเลยครับคุณผู้ชม bet 5 บาท มา อันนี้แบบไม่ซื้อนะฮะ จะ work ไหมเมื่อกี้ work ไปแล้ว เอ้ยเมื่อกี้ไม่ work ดิ <laughs> เมื่อกี้ขาดทุน รอบนี้คูณ3ครับ โอ้โหแล้วมีวายเข้าตัวหนึ่งแต่ไม่แตกอะไรวะเนี่ย คูณ10รอบนี้มาไหม โอ้แล้วมาแบบนี้ คูณ2รอบนี้ยังไง โอ้โหไม่ work อีกอะ คูณ8ครับ16คูณ8 128 บาทมาฮะ เหมือนมันจะจ่ายคืนจากเมื่อกี้ที่เราเสียไปด้วยนะ อ๋อรอบนี้คูณ20ครับคุณผู้ชมยังไงก็แตกฮะ โอ้โหแล้วมาแบบนี้สวยจัด ไม่มีคูณ โอ้โหคูณ2มาน้อยจังวะ ไม่ค่อยมีกำไรเท่าไหร่อะเพราะว่าตัวคูณมันสุ่มให้อะคุณผู้ชม ตัวคูณมันสุ่มเอาอะมันไม่ได้แบบเพิ่มเรื่อยๆอะอย่างน้อยก็ได้กำไรวันนี้ เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ